สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ วันนี้ก็ผ่านมาที่วัดเขากะโหลกนะครับ ก็แวะ ไหว้พระทำบุญนะครับ หลวงพ่อหว่างนะครับ ที่วัดเขากะโหลกนะครับ ซึ่งด้านในก็ประดิษฐานนะครับ รูปปั้นรูปเหมือนหลวงพ่อหว่างอยู่ด้านในนี่นะครับ เรียกว่าเป็นเจดีย์หรือว่า เป็นอุโบสถก็ได้นะครับ ซึ่งมีความสวยสดงดงามนะครับ ลวดลายนั้นวิจิตรพิสดารนะครับนะวันนี้ก็ได้แวะ ไหว้ ขอพรหลวงพ่อนะครับ ท่านไหนเข้ามาชมก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับนะประกอบการงานสิ่งใดก็ประสบแต่ความสำเร็จทุกๆประการนะครับ ขอเงินได้เงินขอทองได้ทองขอลาภขอโชคให้ได้โชคนะครับ ท่านไหนกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ได้มีแต่ความสุขนะครับ มีแต่ลาภแต่โชคมาตลอดเงินทองไหลมาเทมานะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาชมนะครับ ก็ติดตามต่อไปครับ มีสถานที่ที่ไหนที่น่าชมก็จะบันทึกคลิปสั้นๆ มาให้ได้ชมกันด้วยนะครับสำหรับแนวทางก็ได้ปล่อยไปแล้วนะครับ2ตัวบนนะครับ เหลือแต่2ตัวล่างก็ตามต่อไปครับวันนี้จะได้อะไรนะครับ ก็ ฝาก FC กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างสูงขอให้ทุกท่านมีแต่โชคดีครับนะครับ สวัสดีนะครับ